ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตอีกแล้วนะ และวันนี้มีข่าวสารที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็น่าจับตามองให้เป็นประเด็นมากนะครับ จากที่ผมเคยรายงานข่าวมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่อาจจะเป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นกับ FTX เนาะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้โลกคริปโตปั่นป่วนอยู่ในขณะนี้นะครับ โดยจากรายงานครับเขาบอกว่ารัฐบาลบาฮามานะครับยอมรับครับสั่งให้นะครับคุณแซมแบงค์แมนฟรายนะครับ แฮ็กทรัพย์สินมูลค่าหลายร้อยล้าน ดอลลาร์เลยนะบน FTX ก็คือบนไอตัวกระดานของเขาเองแหละครับจากที่เขายื่นล้มละลายไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนาะแล้วก็ได้รับการฝากถอนของลูกค้านะครับก็ได้แสดงให้เห็นว่านะครับเว็บเทรดมีช่องโหว่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ครับในงบดุลครับหลังจากนำเงินของลูกค้าเนี่ยไปให้ในส่วนของ Alameda Research ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาก่อตั้งขึ้นมาเองก็ให้ตัวของแฟนของเขาเนี่ยไปเป็น ซี อี โอ เนาะที่เขาบอกว่าเขาใช้ความรู้ของเด็กประถมมาในการบริหารแล้วก็นั่งในตำแหน่ง ซี อี โอ เนาะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วนะครับซึ่งเวลาต่อมานะครับในส่วนของ FTX ก็ได้รับความเดือดร้อนครับจากการแฮ็กเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับโดยทรัพย์สินมูลค่าประมาณ หกร้อย ล้านดอลลาร์ถูกโอนไปยังกระเป๋าภายนอกคือกระเป๋าข้างนอกนะซึ่งนะครับที่ปรึกษาทั่วไปเขาก็ได้ยินว่าทรัพย์สินบางส่วนถูกย้ายออกไปเนี่ยเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากเหตุการณ์ดังกล่าวครั้งนั้นนะครับหลังจากที่ FTX เนี่ยเดินทางไปยังตัวบาฮามาบาฮามัสนะครับ ทางการบาฮามัสก็ได้สั่งให้เขาโอนคริปโตนะมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์จาก FTX ไปยังกระเป๋าที่สามารถควบคุมได้นะครับโดยคณะกรรมการกำกับดูแลหลักทรัพย์นะครับของบาฮามัสนั่นเองครับโดยคณะกรรมการยืนยันว่านะครับได้สั่งนะครับให้โอนเงินนะออกไปเนาะก็ไม่มีการแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับโดยคำแถลงข่าวของอธิการบดีกล่าวว่าเมื่อที่ สิบสองเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้สั่งให้โอนทรัพย์สินดิจิทัลทั้งหมดของ FTX เนี่ยไปยังกระเป๋าคริปโตของพวกเขาเองคือของข้างนอกของ FTX นั่นเองครับเพื่อควบคุมนะครับเพื่อให้มันมีความปลอดภัยนะเขาเขาบอกแบบนี้นะและก็มีการบันทึกเพิ่มเติมว่า FTX เนี่ยได้รับคำสั่งให้โอนทรัพย์สินนะครับเพื่อป้องกันผลประโยชน์ของลูกค้าและก็เจ้าหนี้เนาะซึ่งนะครับหลังจากที่มีการสืบสวนออกไปก็มีการยื่นฟ้องเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ FTX แย้งว่ารัฐบาลบาฮามัสนะครับได้นะครับรับการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเขานะครับบนกระดานนะครับ FTX โดยสั่งให้ในส่วนของ คุณแซมแบงค์แมนฟรายนะโอนเงินหลังจากโอนไปแล้วทรัพย์สินดังกล่าวครับทั้งหมดครับที่ถูกโอนไปในส่วนของรัฐบาลบาฮามัสถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญ eth ทั้งหมดนะเลยนะครับบริษัทรักษาความปลอดภัยด้านบล็อกเชนเนาะ Beosin นะครับประเมินว่าทางการบาฮามัสถือหุ้นกว่าประมาณ สามร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์แล้วครับทำให้ขณะนี้นะทางการบาฮามัสเนี่ยเป็นเจ้ามืออีเธเรียมที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ สามสิบห้า ของโลกแต่มูลค่าดังกล่าวได้กลายเป็นที่จุดประกายความขัดแย้งในโลกของคริปโตเป็นเวลาต่อมาเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะซึ่งก่อนนี้ผมบอกแล้วว่าเขาเคยโอนเงินออกไปในส่วนของ Alameda เนาะก็เคยโอนเงินออกไปว่าจริงๆอาจจะไม่ได้ถูกแฮกก็ได้จะเป็นการบริหารของเขาเองเนาะแล้วก็ เพื่อนๆคงจะมีคำถามแบบนี้ใช่ไหมครับว่า ผมก็ได้ตอบไปในส่วนของคลิปนั้นแล้วเนาะแต่บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เห็นเนาะก็บอกว่าเออไอ้เงินที่เราลงเข้าไปในคริปโตเนี่ยมันหายไปได้ยังไงในเมื่อบอกว่าตลาดตอนนี้มันตกต่ำเงินมันไม่ได้หายไปเหมือนมันมันไม่ได้ถูกเผาเป็นอากาศธาตุแล้วก็เป็นขี้เถ้าถูกไหมครับมันหายไปได้ยังไงใช่แน่นอนครับมันมีคนได้มันต้องมีคนเสียในขณะที่คริปโตมันตกต่ำแบบนี้เราเสียครับแต่มีคนที่เขาได้ถูกไหมยกตัวอย่างเช่นในส่วนของเราเล่น future อะไรพวกนี้ใช่ไหมตลาดมันลงคนที่เล่น short เล่นแทงลงคือเขาได้ถูกไหมครับต่อให้ตลาดมันลงแค่ไหนยิ่งลงมากแค่ไหนแล้วก็ยิ่งเขาก็ยิ่งได้แต่ในทางกลับกันที่มันขึ้นนะครับก็มีคนที่เสียเหมือนกันก็คือคนที่เขาเล่นซื้อขึ้นก็คือเล่น long อะไรพวกนี้ครับเขาก็เสียต่อให้ตลาดมันขึ้นแต่เขาเอ่อเขาซื้อลงอย่างนี้ถูกไหมครับมันก็สวนทางกันอย่างเงี้ยมันเขาก็เสียแน่นอนครับว่าถ้าเกิดใครสงสัยว่าเออและตอนที่เอ่อ ftx มันล่มสลายไปหรือว่าตลาดคริปโตมันแดงเนี่ยใครกันแน่นะที่เขามีการเติบโตมากนะครับในช่วงวิกฤตแบบนี้คุณก็ลอง search เข้าไปดูว่าเว็บเทรดนะครับ DeFi CeFi หรือธุรกิจของคริปโตอะไรที่เติบโตท่ามกลางนะการล่มสลายของ ftx search ไปใน Google ได้อันนี้ผมจะไม่ขอเอาขึ้นมาโชว์นะหรือง่ายที่สุดนะครับเข้าไปดูในส่วนของ CoinMarketCap นะครับมันจะมีฟังก์ชันมีหมวดหมู่อยู่ไหมกระดาน Exchange เหรียญธุรกิจธุรกรรมอะไรตามแต่ครับมีอยู่นะมันก็เราสามารถดูแล้วเติบโตไอเหรียญนี้ไอกิจกรรมนี้ไอธุรกิจนี้เติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ไอทำไมตลาดคริปโตมันลบแต่อันนี้มันบวกมันมีแบบนี้นะครับมันจะมีคนได้มีเงินไม่ได้หายไปไหนหรอกครับมันแค่ไปกองกลุ่มคนกลุ่มนั้นซึ่งเขาอาจจะเป็นเจ้าตลาดอะไรที่ทำการตบนะครับหัวทิ่มให้คอยราคาลงแล้วเขาได้คือหอบเงินหนีไปก็อย่างเช่นในกรณีของนี่ ftx นะครับที่รายงานอยู่ขณะนี้ที่มีการโอนมายังในส่วนของรัฐบาลบาฮามาสเนาะก็อาจจะเป็นได้นะเออก็ลองไป search ดูนะอ่าอันนี้ก็ ใครไปหาข้อมูลนั่นเองครับไม่สามารถขึ้นมาได้เนาะ และก็มาต่อกันนะครับเพราะว่าผมก็ได้ติดตามธุรกรรมหลายๆอย่างอยู่พอสมควรนะก็มาเนี่ยคือเขาสรุปมาได้ดีมากนะครับปัจจุบันนะครับกระเป๋าเงินฝากของ Binance มีจำนวนมากกว่า สี่สิบแปด บี นะครับของ Luna Classic นะครับมันถูกโอนไปยังกระเป๋าเงินนะครับหลักเป็นชุดๆและ ชุดละประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม เนาะก็ทุกๆครึ่งชั่วโมงนอกจากนี้ยังมีการโอน ustc จำนวนมากแล้วก็ Luna Classic อาจจะมีการนำมาแลกเปลี่ยนอื่นๆหวานซื้อ Luna Classic นับนะพันล้านในช่วงสี่ สี่วันที่ผ่านมานะก็มีการโอนเข้าไปนะทุกครึ่งชั่วโมงจะมีการโอนเข้าไปประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อย เอ็ม ก็คือประมาณนี้นะก็ค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไปเนาะก็แสดงว่ามีการทำธุรกรรมนะครับอยู่นะณขณะนี้ซึ่งในช่วงตลาดแบบนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องแสดงว่าเออมันมีวานเขากำลังทำอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าหรือใครก็ไม่รู้เพราะว่ามันไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นใครเนาะอาจมีการเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังหรืออาจจะเป็นในส่วนของโดคอนอาจจะเป็นในส่วนของวานอาจจะเป็นส่วนของ Binance อาจจะเป็นส่วนของ Terra Rebel ก็ได้อันนี้มีใครรู้แต่รู้เลยว่าตอนนี้มีการโอนเข้าไปในส่วนของ Binance เพื่อเตรียมทำอะไรสักอย่างเทขายเหรอหรือเตรียม ทำให้มันมูลนะครับพอมูลเสร็จปุ๊บก็ขายออกหรือจะทิ้งเหรียญอะไรไม่รู้อันนี้ก็ไม่ทราบเนาะก็ต้องคอยติดตามต่อไปครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับก็มีการอะไรพวกนี้อยู่เนาะ และมันก็จะมา match กับข่าวนี้นะครับว่านักเทรดแห่โอน bitcoin เข้า Binance รวมกันสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บี ที ซี ในวันเดียว หรือเหตุการณ์ซ้ำรอยของปี สองพันสิบแปด จะเกิดขึ้นแล้ว โดยนะครับตามรายงานเขาบอกว่านะครับจำนวน bitcoin มหาศาลไหลเข้าไปในส่วนของเว็บเทรด Binance เนาะเมื่อเร็วมานี้นะครับโดยการติดตามแพลตฟอร์มหรือว่าธุรกรรมจากของ Crypto Queen เนาะเห็นว่าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยมีการโอนหรือว่าถือเหรียญของ bitcoin ประมาณ หกหมื่น นะครับถูกโอนเข้าไปอยู่กระเป๋าของ Binance จำนวนมากเลยนะคล้ายๆนะครับแล้วก็เป็นจำนวนที่มากกว่านะครับปี สองพันสิบแปด ในส่วนของตลาดหมีเลยเพราะว่าในส่วนของตลาดหมีของปี สองพันสิบแปด เนี่ยราคาของ Bitcoin ร่วงครับอย่างมากเลยไปอยู่ที่ประมาณเอ่อสาม สามพัน สามพัน กว่าดอลลาร์นะถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่านั้นก็นักเทรดก็หลายๆคนก็กังวลใจนะครับกลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เทขายแบบนั้นเกิดขึ้นมาหรือเปล่าเนาะซึ่งอันนี้ก็ต้องเอ่อไม่สามารถตัดสินได้นะครับว่าเขาเตรียมเทขายหรือว่าเตรียมที่จะทำกำไรเนาะแต่การโอนเข้าไปนั่นหมายความว่าต้องมีการขายแน่นอนแต่ไม่รู้จะขายตอนไหนถูกไหมถ้าเกิดเขาต้องการที่จะเก็บไว้เขาจะเก็บไว้ในส่วนของ hardware wallet หรือว่าพวกอะไรที่มันปลอดภัยกว่านั้นเขาไม่จะไม่เอาไว้ในกระดานเทรดเนาะนั่นหมายความว่า เขาจะเตรียมเทขายตอนนี้เมื่อราคามันไม่ขึ้นทำให้ตลาดมันลงหรือเปล่าหรืออาจจะมีวาฬหรือว่าคนวงในอะไรที่เขารู้ว่าเฮ้ยจะมีการปั่นราคา bitcoin ขึ้นพวกนี้ก็เลยเตรียมเอา bitcoin มาไว้ในส่วนของ Binance ก่อนที่มันมี volume การซื้อขายเยอะแทนเพื่อที่จะทำการเทขายออกไปนะเพื่อที่จะรองรับตลาดที่มันจะพุ่งสวนมาอย่างรุนแรงเนาะเขาได้เทขายแล้วเขาออกไปเพื่อที่จะ รักษาสภาพคล่องของเขาเอาไว้แบบนั้นหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเนาะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับข้อมูลบางส่วนจากส่วนของ Crypto Queen แสดงให้เห็นว่ามีการไหลเข้านะครับของ Bitcoin มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บี ที ซี ในวันเดียวเลยนะซึ่งนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นการอัตราการไหลถือว่าเป็นสถิติสูงสุดนะนับตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด นะโดย สอง สัปดาห์หลังจากนั้นนะครับราคาของ Bitcoin ก็ร่วงไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่จุดต่ำสุดประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็เท่าๆกับที่ผมว่าเมื่อกี้นะอ่าสำหรับ Binance นะสถานการณ์ในครั้งนี้นะหมายความว่าปริมาณสำรองของ Binance นะครับสูงกว่าก่อนที่วิกฤตการณ์ของ ftx เกิดขึ้นเลยนะครับก็โดยปริมาณสำรองในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เมื่อเทียบกับวันที่ หก พฤศจิกายนซึ่งประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน เนาะก็ต้องคอยดูต่อไปครับว่าเหตุการณ์นี้นะ ไม่ได้ถูกมองข้ามนะถูกถูกจับตามองว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนอกจากนักวิเคราะห์หลายๆคนนะว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะกับตลาดของคริปโตตอนนี้อาจจะยังปลอดภัยอยู่ไหมนะครับแต่ก็ต้องคิดแบบนี้ครับว่าในวิกฤตก็มีโอกาสในโอกาสก็มีวิกฤตเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเคยแนะนำครับอย่างเดียวครับที่เคยบอก ถ้าเกิดคุณเล่นคริปโต เล่นเอากำไรครับอย่าเล่นเอารวยเพราะว่าถ้าเล่นเอารวยเนี่ยคุณจะต้องถือตั้งแต่ต้นแรกๆแล้วก็ถือไปยาวๆคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบ่งพอร์ตคือพอได้กำไรสมมติว่าคุณลงทุนไปแสนหนึ่งนะครับขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณได้ประมาณเออสองแสน สองแสนหรือแสนนึงเนี่ยขึ้นไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณได้สัก สามหมื่น ห้าหมื่น เนี่ยคุณก็ขายออกแล้วเอา ห้าหมื่น หรือ สามหมื่น เนี่ยที่เป็นกำไรมาปั่นต่อแบบนั้นจะ safe กว่าครับเนาะเราปั่นให้ไปถึงสักแสนสองแสนแล้วคุณก็ขายทุกๆเดือนซื้อขายเข้าขายออกทุกเดือนก็จะทำให้คุณมั่งคั่งได้แล้วก็แทบไม่ต้องทำงานก็มีเงินเดือนเดือนละ ห้าหมื่น ใช้อย่างสบายๆเนาะ โดยนะครับคุณคิยองจูนะครับเป็น ซี อี โอ ของ Crypto Queen ที่ติดตามธุรกรรมนี้กล่าวว่าเหตุการณ์นี้ไม่เหมือนกับการดำเนินการทั่วไปนะครับอย่างไรก็ตามมูลค่าของ Bitcoin เนี่ย บี ที ซี บี เนี่ย ที่ลดลงในเวลาเดียวกันนะกับทุนสำรองที่ลดลงเลยนะชี้นะครับบ่งชี้เห็นว่าการขายที่แท้จริงเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าตลาดจะเป็นยังไงในช่วงนี้เนาะถึงกระนั้นครับถึงจะมีข่าวร้ายแต่ก็มีข่าวดีเกิดขึ้นมาท่ามกลางตลาดคริปโตซึ่งเป็นข่าวดีมากๆเลยนะอันนี้คือว่าดีสุดๆเลยก็คือ Emurgo นะครับจ่อเปิดตัว USDA เหรียญ Stablecoin ที่ผูกกับสกุลเงินจริงก่อนนะครับสิ้นไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสาม สิ่งนี้บ่งบอกอะไรสิ่งนี้บ่งบอกว่าเหรียญนี้จะไม่ราคาลดจะไม่ราคาขึ้นไปมากกว่าค่าของเงินที่เขาผูกไว้สมมุติว่าหนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมก็คือสามสิบห้าบาทก็คือประมาณนั้นจะขึ้นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ลง ศูนย์จุดศูนย์สองห้า อะไรเงี้ยคือจะไม่โดดมากคือจะใช้เงินจริงในการค้ำประกันหมายความว่าสมมุติว่าเขามีอยู่ประมาณหมื่นล้านดอลลาร์ถูกไหมครับตัว stable coin นี้ก็จะมีอยู่ประมาณหมื่นล้าน stable coin เหมือนกันอ่าสิ่งนี้มันดีตรงที่ว่าเออคุณมั่นใจเลยนะว่าถ้าเกิดคุณใช้เหรียญตัวนี้ในการผูกหรือการ repeg หรือการค้ำประกันอะไรแล้วแต่เนี่ยมั่นใจเลยว่าการล่มสลายนี้ยากแน่นอนยกเว้นแต่ว่าสภาพเศรษฐกิจณตอนนั้นเกิดสงครามหรือเกิดอะไรแล้วแต่ทำให้เกิดการแข่งค่าเกิดการเฟ้อของธุรกิจขึ้นมาเนาะซึ่งมันก็ทำให้เห็นในส่วนของเงินบาทไทยเงินดอลลาร์เงินหยวนเงินสิงคโปร์เงินเวียดนามอะไรพวกนี้ที่มันขึ้นลงตามเศรษฐกิจแบบนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะยังรับได้ถูกไหมครับคือไม่แบบสามสิบห้าแล้วลงมาเหลือศูนย์เหมือนราคาสวิงของ Bitcoin ที่ ustc เนี่ยที่เมื่อก่อนเป็น ยู เอส ดี ยู เอส ที นะถูกไหมครับอ่าที่มันของ Terra เนี่ยที่มันผูกไว้ไม่ได้กลับมาจากสามสิบห้าลงมาศูนย์แบบนั้นนะครับก็ยังถือว่าปลอดภัยนะถ้าเกิดมีเหรียญตัวนี้ขึ้นมาเนาะอ่ะเราไปดูความน่าสนใจของเหรียญนี้กันบ้างดีกว่านะครับโดย Emurgo นะครับบริษัทในเครือของ Cardano ประกาศว่าแผนการนะครับก่อนออก stablecoin ที่ตรึงมูลค่าดอลลาร์ไว้มีชื่อว่า USDA นะบนเครือข่าย Cardano ก่อนสิ้นปีไตรมาสของ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีหน้านี่เองเนาะซึ่งนะครับทางทางบริษัทนะของ Emurgo นะครับกล่าวว่า USDA จะเป็นเหรียญ stablecoin เหรียญแรกที่ตรึงกับในส่วนของดอลลาร์สหรัฐบนบล็อกเชน Cardano ทั้งนี้ยังเปิดเผยด้วยว่าเอ่อ USDA เนี่ยจะถือเป็นการส่งมอบนะครับสายผลิตจากตลาดนะในส่วนของ Ansen นะครับเป็นครั้งแรกโดยนะครับส่วนของ Ansen คือ การบริการการเงินที่ผู้พัฒนา Cardano สร้างขึ้น เพื่อเชื่อมโยงคริปโตครับกับเงินโลกก็คือที่เป็นเป็นโลกเงินจริงเนาะอันนี้ก็อาจจะถ้าเกิดได้รับความนิยมมากขึ้น อาจจะทำให้ Cardano เนี่ยมีคนเชื่อถือและเขาไปลงทุนมากขึ้น นั่นหมายความว่าเหรียญ ADA เนี่ยจะเป็นอะไรที่ราคาพุ่งแรงเหมือนกับในส่วนของ ดอทนะเดอะ Matic ใช่ไหมที่จับมือกับดิสนีย์แล้วเปิด หลังจากนั้นก็พุ่งไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นพอมีการเปิดตัวเครื่องมือการตรวจสอบขึ้นมาก็พุ่งไปอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นนะ ก็คิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดราคาของ Cardano เนี่ยทำการลงมาแล้วก็เก็บไว้ก็ดีนะสำหรับสำหรับใครที่มีเงินเก็บเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเหรียญตัวนี้เปิดออกมานี่นั่นหมายความว่าตัว Cardano ADA เนี่ยน่าจะได้รับผลหรือว่าอานิสงส์ตามไปด้วยไม่มากก็น้อยนี่ครับได้เลยว่าอาจจะกลับไปเท่ากับของ Baby Doge เอ้ยไม่ใช่สิ Dogecoin ก่อนนั้นก็ได้ที่ไปแตะเกือบหนึ่งดอลลาร์เนาะ อันนี้ก็อาจจะไปแตะที่หนึ่งดอลลาร์ถ้ามีเหตุการณ์นั้นจริง หรือถ้า Cardano เอามาผูกกับของตัวเองเป็นการ repeg หรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้มันเท่ากับหนึ่งดอลลาร์จริงๆ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ฟูนมากเลยก็ได้นะ เออ อันนี้ก็น่าจับตาดูนะครับในส่วนของ Emurgo นั่นเองครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะ เป็นเพียงการบอกกล่าวข่าวสารในโลกของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย